สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน ที่อยู่ใกล้และก็อยู่ไกลเบิดสุคนเด้อพี่น้อง ลงไปโลด เดี๋ยวย่างไป อันนี้บ่
เจ้ากะถ่าก้านกล้วยแล้ววะ คือย่าง
ถือข่าก้านกล้วย มีดอยู่นำอันยายดามอยู่กะต่าเด้อ อยู่กะต่าสีฟ้าๆ นะ
ย่าง
ยายดามย่างบ่ได้จังได๋ เฮาสิย่างลงไปกองฟอนพี่น้อง กองฟอน บ่แม่นกองฟอน
สบายดีพี่น้อง สบายดี
พี่น้อง ยายจื้น
แม่ยายจื้นก็สิไปเก็บดูกหั่นล่ะ
ลงกองฟอนไปถอดดูก ไปเก็บดูกไว้เนาะ ฮ้อนแดดก็ฮ้อน ถือแหน่ดูอีเอื้อย ให้เอื้อยถือไป ปกหัวก่อน ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย เสื้อก็บ่ได้อันนุ่งเสื้อมีหมวกมา
แม่ตู้
หัวกะหล่อนพี่น้องเอ้ย
เขาว่าผู้บ่าวผู้สาว
พี่น้อง ฮอดจุดหมายปลายทางของเราแล้ว สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ อันนี้กำลังแต่งพาข้าวพาน้ำ ถอดเหล็กก่อนพี่น้อง บ่ฮู้จักซ่องพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ได้ซ่องพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ซ่อง ม้างฮั้วพี่น้อง ม้างเหล็กออก โอ้ ขี้ฝุ่นไงง่อง บ่แม่นควันไฟ บ่แม่นขี้เถ้า แม่นว่าผิด ว่าก็ว่าผิด ถืกขี้เถ้าไงง่องพี่น้อง อันนี้คือแต่งพาข้าวเด้อพี่น้องเด้อ จักสิโฟกัสอีหยังพี่น้องเอ้ย หาบ่อนโฟกัสบ่ได้เลยพี่น้อง หลวงพ่อหลวงตากะยืนรออยู่พี่น้อง มีบ่อนให้นั่ง แต่ว่ายังบ่ทันแล้วนะ เพิ่นก็เลยยืนรอเนาะ ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย แดดก็แดดพี่น้อง กำลังเอาน้ำรวดน้ำหวดพี่น้อง น้ำหดให้มันเปียก เพราะว่าให้กระดูกมันฟูขึ้นพี่น้อง ตัวมันจมขี้เถ้านะ ตัวมันจมขี้เถ้ากะให้มันฟูขึ้น ດູກເກັບເປັນຄົນแรก นิมนต์หลวงพ่อเก็บดูกก่อนเด้อค่ะ
ขึ้นพิธีแล้วเนาะ แยงมา
ทางนี้คือส่วนศีรษะพี่น้อง ด้านหน้าคือส่วนเท้า
อันนี้ผู้จะสร้าง
คือกันนั่นแหละ บ่แล้ว ให้ยาคูเก็บก่อน
เออ ก็ยาคูแหละ
เก็บดูก ถอนดูกนำกันพี่น้อง อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เก็บดูกแล้วคือแล้วจบพิธี เอาดูกเข้าธาตุคักแน่พี่น้อง คนลาวทุกคนเกิดมาล้วนมีจุดจบแบบนี้พี่น้อง ตั้งแต่ว่าสิไปช้าไปไวเนาะ ทุกคนก็ต้องเจอแบบนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นสัจธรรมเนาะ คือความจริงพี่น้อง ถ้าได้เกิดเป็นคนแล้ว
เหลือแต่กระโตก
ทุกคนก็ต้องเดินมาสู่จุดนี้เบิดทุกคนพี่น้อง
เบิ่งมาเก็บหน่อย เก็บหน่อย
ก็โฟกัส
ใช่ได้ค่ะ เก็บมันเบิดโลดนี่เฮ้ย
เอาพี่น้อง บาง
ขาวนี่
พี่น้อง สลอนอยู่ <laughs> ช่องยูทูบแต่ละช่องสลอนอยู่พี่น้องนี่ บ่รู้จักช่องเนาะ หลายช่องอีหลี กระดูกตัวนั้นนะ ส่วนโคยนั่นนะ
โอ้ย ไผเห็นกับไผเอาเนาะ
ล้างซะก่อน เอา สะลาวอยู่ ยังสิสะลาวอยู่
โอ้ หลาย
เก็บเอาเลยแข้วนะ
แข้วอยู่ทางใดก็แข้วทางเทิงพุ้นพี่น้อง ทางนี้ก็กระดูก เดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้อง เก็บพี่น้อง คุณแม่ก็มาเก็บนำ คุณแม่อำมาลา
มีคำบาทหนึ่งนะ ไปได้กินโลดเดือนละหนึ่ง คำน่ะเอา คน 12 คนหาคำ ผู้ 13 ก็มาเอาไปเลย นี่แหละ 12 คน ลูกหลานเลย
ตอนเก็บดูกพี่น้อง คนก็หลายพี่น้อง คนก็หลายอีหลี ส่วนหลายก็มีแต่ช่องยูทูบนั่นแหละพี่น้องที่เพิ่นมาทำคลิปเนาะ ช่องยูทูบก็มีแต่ลูกหลานเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ลูกหลานเพิ่นหลายพี่น้องเอ๋ย บ่ฮู้จักช่องเนาะพี่น้องเนาะ หลายช่องพี่น้อง ประมาณ 20 ช่องพุ้นแหละอยู่ในนี้นะพี่น้อง
โฟกัสที่ยูทูบเบอร์บ่เฮ้ย
<laughs> จักสิโฟกัสอยู่อันใดพี่น้องเนาะ เก็บดูกถอนดูกเป็นครั้งสุดท้ายพี่น้อง เก็บแล้วก็เอาเข้าอัฐิ เอาเข้าธาตุ บ้านเฮาเอิ้นธาตุเนาะ เจดีย์พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นธาตุดูกพี่น้องเอ้ย ปกติธาตุมันกะธาตุสี่หั้นแหละพี่น้อง ขันธ์ห้า ธาตุสี่เนาะ ธาตุสี่ ขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร และก็วิญญาณเนาะ ธาตุทั้งสี่ก็มีดิน น้ำ ลม ไฟนะพี่น้อง อันนี้คือธาตุดูกพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเอิ้นธาตุ ส่วนทางไทยเอิ้นเจดีย์บ่ หรืออัฐิเนี่ย ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ว่าผิดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้อง ล้างดูกพี่น้อง ล้างดูก โอเค อ้าว หลายคนลงมาบ่มี อ้าว บ่มี บ่มีอูตักพี่น้อง
ลูกหลานมา โยโย่ อย่าสิแข้งมือ เบิ่ง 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 ใส่ เอา เฮ็ดโลด แล้วเฮาจั่งเอาดอก เฮายังได้ยุบ มันบ่มีเลขนะ
ล้างแล้วเลยล่ะ
เขียนออกมา
บ่พอ ว่าพระสองดวงมันจะดวง
เฮาเข้าก่อน
หลายคนพี่น้อง
หอยคน หอยตอง ล้างคักแล้ว
เพราะว่าคักแล้ว เตรียมแต่ถ้าเสด็จเท่านั้นแหละ มาเด้อ
พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กระดูกก็ยังบ่ทันมาดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิงสกาพาเผยรถอีกอันจักมาก่อนพี่น้อง ฮะ มาแล้วบ่ เออ ยังหลวงพ่อนะพี่น้องเนาะ หลวงพ่อมานำหลังว่าพี่รถ ขอโทษขออภัยหลายๆ <laughs> ว่าบ่ได้เบิ่งตาม้าตาเรือ ວ່າຕາມໃຕ້ຕາມເໜືອພີ່ນ້ອງ ວ່າຕາມຊ້າຍຕາມຂວາຢູ່ ເວົ້າກໍໄດ້ເນາະ. ກະດູກເຮົາກໍມາຮອດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ລູກຊາຍເພິ່ນເອົາມາເນາະ ລູກຊາຍເພິ່ນເປັນຄົນອຸ້ມມາຕິເບາະ ສາວເອື້ອຍກໍບໍ່ເຫັນເນາະ. ນີ້ກະ ເຮົາກະລໍພີ່ນ້ອງ ລໍຫຼວງພໍ່ມາເນາະ ເພິ່ນກະມາ ເພິ່ນມາລົດໃຫຍ່ ເຮົາມາລົດຈັກພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍໜ້າຈະຮອດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາພີ່ນ້ອງ ມາຮອດຈຸດໝາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືເຈດີເນາະ.
ເອົາ ພໍ່ເຖົ້າ ພໍ່ເຖົ້າ ພໍແລ້ວ.
ຮ້ອນແດດພີ່ນ້ອງ ຂໍອະນຸຍາດ ຄືກຳລັງຈະເອົາດູກເຂົ້າທາດພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ນັ້ນ. ກະດູກເຮົາກະວາງຢູ່ໜ້າທາດນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຂ້າງຫໍສັງອະນິດຈາເນາະ ຫໍສີຂາວນັ້ນແຫຼະກະດູກ.
ນະໂມຕັດສະ
ນະໂມຕັດສະ
ພະຄະວະໂຕ
ພະຄະວະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ສຳມາ
ສຳມາ
ສຳພຸດທັດສະ
ສຳພຸດທັດສະ.
ນະໂມຕັດສະ
ນະໂມຕັດສະ
ພະຄະວະໂຕ
ພະຄະວະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ສຳມາ
ສຳມາ
ສຳພຸດທັດສະ
ສຳພຸດທັດສະ.
ນະໂມຕັດສະ
ນະໂມຕັດສະ
ພະຄະວະໂຕ
ພະຄະວະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ສຳມາ
ສຳມາ
ສຳພຸດທັດສະ
ສຳພຸດທັດສະ.
ອຸກາສະ
ອຸກາສະ
ວັນທາກົ້ມໝອບ
ວັນທາກົ້ມໝອບ
ຝູງຂ້າທັງຫຼາຍ
ຝູງຂ້າທັງຫຼາຍ
ຂໍນອບນ້ອມ
ຂໍນອບນ້ອມ
ກົ້ມເກດເກສາ
ກົ້ມເກດເກສາ
ຂໍສົມມາ
ຂໍສົມມາ
ມານດາຜູ້ເລີດ
ມານດາຜູ້ເລີດ
ຜູ້ປະເສີດ
ຜູ້ປະເສີດ
ລ້ຽງລູກຫວັງຜົນ
ລ້ຽງລູກຫວັງຜົນ
ກຳບັນດົນ
ກຳບັນດົນ
ໜີໄປຈາກໂລກ
ໜີໄປຈາກໂລກ
ລູກຫຼານໂສກ
ລູກຫຼານໂສກ
ນຳເຈົ້າບໍ່ໄລ
ນຳເຈົ້າບໍ່ໄລ
ຈຶ່ງມີໃຈ
ຈຶ່ງມີໃຈ
ຄິດເຖິງຄຸນເຂົາ
ຄິດເຖິງຄຸນເຂົາ
ລູກຈຶ່ງໄດ້ເຕົ້າ
ລູກຈຶ່ງໄດ້ເຕົ້າ
ສ້າງກໍ່ເຈດີ
ສ້າງກໍ່ເຈດີ
ບັນຈຸອັດຖິ
ບັນຈຸອັດຖິ
ກໍ່ກວມເອົາໄວ້
ກໍ່ກວມເອົາໄວ້
ແລ້ວຈຶ່ງໄດ້
ແລ້ວຈຶ່ງໄດ້
ທານທອດພະມານດາ
ທານທອດພະມານດາ
ຜູ້ເລີດ
ຜູ້ເລີດ
ຈົ່ງມາຮັບເອົາເຖີດ
ຈົ່ງມາຮັບເອົາເຖີດ
ຂອງຂ້າເທທານ
ຂອງຂ້າເທທານ
ຂໍໃຫ້ດວງວິນຍານ
ຂໍໃຫ້ດວງວິນຍານ
ແມ່ຈຶ່ງຮູ້
ແມ່ຈຶ່ງຮູ້
ຢູ່ບ່ອນໃກ້ຫຼືໄກ
ຢູ່ບ່ອນໃກ້ຫຼືໄກ
ຂໍໃຫ້ມາເລັວໄວ
ຂໍໃຫ້ມາເລັວໄວ
ຮັບເອົາຂອງທານ
ຮັບເອົາຂອງທານ
ພວກຂ້າມອບໃຫ້
ພວກຂ້າມອບໃຫ້
ຕັ້ງໜ້າໄປສູ່ສະຫວັນ
ຕັ້ງໜ້າໄປສູ່ສະຫວັນ
ກຳທຸກອັນ
ກຳທຸກອັນ
ທີ່ລູກທຳຜິດພາດ
ທີ່ລູກທຳຜິດພາດ
ໄດ້ປະໝາດ
ໄດ້ປະໝາດ
ຢ່າໄດ້ຜູກເວນ
ຢ່າໄດ້ຜູກເວນ
ຄຳພຸດໂທ
ຄຳພຸດໂທ
ມະຫາກະລຸ
ມະຫາກະລຸນິໂກ ພຸດໂທ
ໂລເກ
ໂລເກ
ອະນຸດຕະໂລ
ອະນຸດຕະໂລ
ຂໍຈົ່ງນຳດວງວິນຍານ
ຂໍຈົ່ງນຳດວງວິນຍານ
ໄປເກີດບ່ອນປະເສີດ
ໄປເກີດບ່ອນປະເສີດ
ສະຫວັນນິບພານ
ສະຫວັນນິບພານ
ຈົ່ງບັນດານ
ຈົ່ງບັນດານ
ໃຫ້ລູກຫຼານຜູ້ຢູ່ໂລກນີ້
ໃຫ້ລູກຫຼານຜູ້ຢູ່ໂລກນີ້
ຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກ
ຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກ
ພະຍາດ
ພະຍາດ
ຫາຍຈາກກາຍາ
ຫາຍຈາກກາຍາ
ທຸກຄົນດ້ວຍເຖີດ
ເບິດທຸກຄົນທຸກຄົນກໍຂ້າເທີ້ນ ສາທຸ
ເອົາ ບັດນີ້ເວົ້າດັງໆເດີ ຍໍດູກ ຍໍດູກ ຍໍດູກ. ອິມັງ
ອິມັງ
ອັດຖິ
ອັດຖິ
ມານດາທາຕຸ
ມານດາທາຕຸ
ປັດຈຸທະລາມິ
ປັດຈຸທະລາມິ
ທຸຕິຍຳປິ
ທຸຕິຍຳປິ
ອິມັງ
ອິມັງ
ອັດຖິ
ອັດຖິ
ມານດາ
ມານດາ
ຈາຕຸປັດຈຸທະລາມິ
ຈາຕຸປັດຈຸທະລາມິ
ຕະຕິຍຳປິ
ຕະຕິຍຳປິ
ອິມັງ
ອິມັງ
ອັດຖິ
ອັດຖິ
ມານດາ
ມານດາ
ຈາທຸ
ຈາທຸ
ປັດຈຸທະລາມິ
ປັດຈຸທະລາມິ.
ເອົາເຂົ້າບັດນີ້ແລ້ວ.
ມາດູເຂົ້າທາດສອງພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ອາດຈະມືດແດ່ພີ່ນ້ອງ ມັນຮົ່ມເນາະ. ຕອນນີ້ກໍດູເຂົ້າທາດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຍໍທາດກວມໄວ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍໄດ້. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະເອົາເຈດີກວມໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫາກໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ສູດສັກອະນິດຈາພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກເອົາດູກເຂົ້າທາດແລ້ວ ກໍ່ທາດກວມແລ້ວ ເຮົາກໍມາສັກອະນິດຈາເນາະ. ເຮົາຕັ້ງມົກອະນິດຈາໃຫ້ເພິ່ນສັກເນາະ. ສູດສັກອະນິດຈາພີ່ນ້ອງ ຈະເປັນຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ. ເລກໝາພີ່ນ້ອງ ເລກໝາ <laughs> ພຸ້ນ. ຢາດນ້ຳພີ່ນ້ອງ ຢາດນ້ຳອຸທິດບຸນນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາດູກເຂົ້າທາດແມ່ຍ່າພີ່ນ້ອງ ເອົາດູກເຂົ້າທາດຄຸນຍ່າເນາະ ບໍ່ແມ່ນແມ່ຍ່າ ຄຸນຍ່າເນາະ ແມ່ອາວບອຍ ແມ່ບ່າວບອຍ. ເປັນງານສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ ງານແຈກເຂົ້າ ມື້ອື່ນກໍຖວາຍກອງບຸນ ຖວາຍພັດຕາຫານ ຖວາຍຕົ້ນກະລະພຶກ ຖວາຍທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ ໃສ່ບາດຢາດນ້ຳອຸທິດໃຫ້ເພິ່ນ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍເອົາດູກເຂົ້າທາດພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍສຳເລັດເສັດສິ້ນພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍສຳເລັດເສັດສິ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍໂຕໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ຝາກຕິດຕາມ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວເອື້ອຍແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜິດພາດຕົວໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງທຸກຜູ້ທຸກຄົນ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.